เพราะฉะนั้นต้องใช้วันเวลา ที่เรายังมีกายเนื้ออยู่นี่ ให้มันมีประโยชน์ให้มันคุ้มค่า นอกเหนือจากทำมาหากินแล้ว ไม่ควรจะใช้เวลาไปสนุกสนานเพลิดเพลิน ทางโลก ไป ยึดติดที่นู่นที่นี่ คนสัตว์สิ่งของมากเกินไป แล้วควรสงวนเวลาของชีวิตมาทำหยุดทำนิ่ง ซึ่งเราไม่ค่อยจะให้เวลาให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ ทั้งสิ่งนี้สำคัญที่สุด เวลาจากนี้ไปนะมันเหลือน้อยแล้ว ต้องให้ความสำคัญตรงนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นให้ฝึกหยุดฝึกนิ่งอย่างสบายๆ